เราจะทำแพนเค้กกันนะคะ มาดูกันเลย เราจะใช้แป้งเป็นแพนเค้กใบเตยนะคะ รูปแบบเราเป็นออกแบบนี้นะคะ แป๊บหนึ่งไม่สุกนะ รู้ยังวะ คำว่าเลิฟ ขณะที่ทำเราผ่อนไฟลงนิดนึงเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนนะคะ เราทำสีพื้นเดียวกันเพราะว่าเราจะใส่ท็อปปิ้งไปหน้ามัน มุนเลยเดี๋ยวก็มือจับแล้วล่ะ โอ้ย ได้สิคิดเลยล่ะ ความหักของมันพังไปแล้วล่ะ
เอามันหอยแล้วลูกไหนอีก
ความหักมันพังไปแล้ว เอาเบอร์
ไว้อหย่าง
ความรักมันพังไปแล้ว
เข้ามาหักมันเหี่ยถิ่มใส่
ความหักมันยาถิ่มใส นี่ เอากรอบไหมคะ
เอาพอแล้วจ้ะ
เดี๋ยวเรามา
อุ้ยมันสุกไหมเนี่ยมันสุก
ค่ะ เอาอีกตัวไหมคะ
เอาแค่พอแล้วจ้ะมันจะอ้วน
พอแล้วนะ
เรากับเรากับตักไอติมใส่ไหม
ได้เดี๋ยวเขาทำให้
เอาเอาเอาสตรอเบอรี่ได้ป่ะ
เดี๋ยวแป๊บจาโมปิดไฟก่อน จะเอาไอศครีมก่อนไหม
อืม
เดี๋ยวแป๊บ เราจะมีไอเดียของการแบบ เอารสอะไรคะ
มะพร้าวจ้ะ
มะพร้าวอ่าอันนี้โคโคนัท
มะพร้าวมะพร้าว
กันค่ะ หนึ่งลูกกี่ลูกคะ ถ้าสองลูกจะสวยนะ เขากินช่วย นี่แล้วเรามาดูเราจะใส่นี่กันนะคะ ครอบครัว คาราเมลก็มีมาดูค่ะ แล้วเราก็ทำนี้มัน แล้ว ละไป
ไปกินกันไปชิมกัน ชิมชิมชิม
หัวใจ หัวใจพังๆมาชิมกันเลยค่ะ
เข้ามาหากันเมื่อกี้ถิ่มใส่
เข้ามาหากันมันเฮียถึงใจหัวใจพังๆ
พอมึง
อืม แหละค่ะ